เฮ้ยจรวดใหม่ ทางเกมได้อัปเดตมาเรียบร้อย เรามาดูกันเลยจรวดลาย โอ้ เอ้ากดน้องได้ด้วยน้องกระโดด เป็นแครอทลอยฟ้าเหรอเนี่ยโหจรวดแครอท โอ้ ได้ยินมาว่าดึงดูดหนูได้มากขึ้น สุดยอดอ่ะ จรวดลายจรวดลายสีน้ำเงิน ต่อไปหุ่นยนต์หนูเริ่มต้น ทำไมทำหน้าตาดุกับเขาจังอะลูก ดินสอแท่งน้อย โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ my god ฉันรักเธอ หุ่นยนต์หนูที่สร้างขึ้นจากดินสอพองตัวได้ดีขึ้น สุภาพบุรุษตัวน้อย อ๋อ ของจริงปะเนี่ยไม่จริงชัดๆใส่สูทผูกไทหุ่นยนต์หนูก็กลายเป็นสุภาพบุรุษได้ งั้นเหรอ แล้วน้องก็น่ารักอะสิ มัสเกิล ว้าวและกิจกรรมใหม่ ที่ได้มาอีกครั้ง สารวัตร สารวัตร ว้าวสารวัตรตะเวนราตรี สารวัตรเวรราตรีต้องรับกองสามารถกดเข้าไปที่หุ่นยนต์หนูได้ เพื่อที่คุณนั้นสามารถที่จะดู skin ของหุ่นยนต์หนูทั้งสองได้ skin จะเป็น skin ระดับดีทั้งสอง skin ได้แก่สุภาพบุรุษตัวน้อยดินสอแท่งน้อยและหุ่นยนต์หนูเริ่มต้นที่คุณนั้นใช้อยู่ทุกๆครั้ง นอกจากนี้ยังมี skin อีก skin นักสืบขนมหวาน ฉันอยากกินเขาอ่ะเขาน่ากินมากไม่ได้ นะ ทัฟฟี่ห้ามกินเขาเด็ดขาดเขาคือนักสืบถ้านายกินเขาเขาจะต้องมาตามล้างแค้นนาย เขาอยากกินมันหิว ออกเดินทางไปยังขนมหวาน นักสืบเจอรี่ ที่ขึ้นชื่อว่าเก่งมากๆไปต่อนอกจากนี้สะสมใช้300เพชรเพื่อลุ้นรับ skin นักสืบขนมหวาน และดวงดาว ค่า active และเหรียญ season ได้รับ skin นักสืบขนมหวานแบบถาวรและนัก skin นักกระบี่ชุดขาว ไปกันเลย นักกระบี่เจอรี่นักกระบี่ชุดขาว อาภรณ์งดงามควงกระบี่สง่างาม และก็ยังเหมือนเดิม ทำไมชุดกระบี่เขาเท่จังเลยครับเจอรี่ ก็ skin เขาน่ะเท่อยู่แล้วยังไงล่ะผมอยากได้มั่งอ่ะ รอให้โตกว่านี้แล้วเดี๋ยวเธอก็ได้นะทัฟฟี่นะ ผมอยากได้อ่ะ เก็บของก่อน เมื่อกดเข้ามาที่หุ่นยนต์หนูก็จะขึ้นรูปตัวละคร เมื่อกดเข้าไปที่รูปภาพ คุณนั้นจะพบกับตัวละครมากมาย และตัวละครแมวเช่นกัน ซึ่ง จรวดก็จะประกอบไปด้วย2 skin ระดับ B เหมือนกัน จรวดลาย จรวดลายสีน้ำเงิน แครอทลอยฟ้า จรวดแครอทได้ยินมาว่าสามารถดึงดูดหนูได้ดีมากขึ้น มันน่ากินจังเลยอะครับ เจอรี่ ห้ามกินนะ มันเป็นของแมวนะ ใครทอมเห็นแล้ว ถ้าทอมเห็นว่าจรวดเขาโดนแทะแล้วก็พวกเราโดนฆ่าตายแน่แต่ผมหิวอ่ะ โอ้ย นอกจากนี้ฉลองฤดูหนาวรวบรวมก้อนหิมะ ให้ได้ถึง 600 ก้อน เพื่อลุ้นรับ skin ระดับ S ถาวร สควอตเล็ก ซิของ skin ซิดนีย์ ลุ้นรับกับเธอ สาวนักเต้นบัลเล่ สุดสวยงาม ทะเลสาบหงส์ขาว ฉันรอคุณกลับมา อีกไม่นาน คุณก็จะได้เจอฉัน ความสวยงามการเต้นบัลเล่ ในทะเลสาบหงส์ขาว มันคือสิ่งที่ฉันดูสง่างามมากเลยนะ นอกจากนี้ skin โทโป ที่ทุกคนยังรอคอย ก็ยังไม่หมดไป กับ skin นักดีนักท่องเที่ยว แห่งทะเลดาว สวัสดีทุกคน ฉันคือนักท่องเที่ยวแห่งทะเลดาวนะ ท่องเที่ยวไปรอบท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และก้าวสู่การเดินทางอันน่าพิศวง อยากไปกับฉันไหมล่ะทัฟฟี่ เฮ้ย ห้ามมาชวนหลานฉันเว้ย หลานฉันเดี๋ยวมันก็ขาดอากาศตาย เขาไม่ตายหรอกนะเจอรี่ นายเวอร์ไปเอง ผมอยากไปอะครับลุงเจอรี่ ไม่ไม่ไม่ และก็ยังมี skin ระดับ 50 ระดับ A ของลูนาโปลีมือขว้างเบสบอล ลูนาโปลีคือมือขว้างที่เก่งที่สุดในทีม ใช่แล้วนะทัฟฟี่อยากเข้าร่วมทีมใช่ไหมอยากฮะทัฟฟี่ออกไปไกลนอกจากนี้ ซื้อเพชรสะสม 300 เม็ดเพื่อลุ้นรับลูนาโปลีเด็กหนุ่มผู้มีชีวิตชีวา ขยันขันแข็งมีคุณธรรม คิงเจอรี่ มักกะบีเจอรี่ บูสทัฟฟี่ และ มัสเซิลคือตัวละครหนูที่ฮิตมากๆ เราไปดูตัวละครแมวกันเถอะ และนี่คือตัวละครแมวที่ฮิต ก็จะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้น ซึ่งก็จะประกอบ ซึ่งหนูแต่ละตัวนั้นจะประกอบไปด้วย เจอรี่ หนูน้อยผู้รัก นะผู้น่ารักซุกซนมักชอบแกล้งทอมและเป็นศัตรูคู่แค้นของทอม ทำไมลุงร้ายกับทอมอย่างนี้ เหมือนนายเพิ่งเคยรู้ว่าฉันเกลียดทอม นักสืบเจอรี่ นักสืบเจอรี่ผู้มีไหวพริบรอบคอบมาจากประเทศอังกฤษในศตวรรษที่ 19 เพื่อนฆาตกรได้โดยเร็วเขาจึงเชี่ยวชาญในการซ่อนร่องรอยของเขาโจรสลัดเจอรี่โจรสลัดเจอรี่ ที่โลดแล่นอิสระเสรีในทะเลหลวงคือกัปตันโจรสลัดที่เก่งกาจที่สุดเขายังมีนิสัยบ้าระห่ำสุดๆอีกด้วย เนื่องจากเขาคลุกคลีอยู่กับปืนใหญ่มานาน จึงมีความเชี่ยวชาญในการทำลายจรวดทำลายล้าง ทำไมเขาดุจังเลยอะครับ ก็เขาน่ะเป็นผู้ที่บ้าสุดๆยังไงล่ะ เฮ้ย ใครว่าฉันบ้าเดี๋ยวโดนปืนใหญ่ ขอโทษครับ ทัฟฟี่ นั่นไงตัวผม ทารกน้อยทัฟฟี่ มักชอบกินแต่ตัวกลมดิ๊กผมตัวกลม เขามักจะพึ่งพาคุณลุงเจอรี่อยู่ตลอด ของเล่นที่ชอบเล่นคือปืน RPG หมายความว่าถ้าไอเด็กนี่มันแตะ RPG เมื่อไหร่ความชิบหายจะมาแน่นอน ผมทำอะไรผิด แกระเบิดบ้านไปแล้วหนึ่งรอบจำได้ไหม ผมขอโทษผมก็แค่อยากเล่นโรบินฮูดเจอรี่โรบินฮูดโรบินฮูดผู้มาจากศตวรรษที่ 12 แห่งอังกฤษฝีมือยอดเยี่ยม ความเร็วดั่งลม มีความสามารถในการกระโดดสองชั้นกลางอากาศ ว้าว ราชาเจอรี่ เพราะเจอรี่เป็นราชาแห่งอาณาจักรของเล่นเขาปฏิบัติต่อราชกรด้วยจิตใจดีแต่ใจกับแมว บ้าที่มาทำลายอาณาจักร โอ้ my god เขาใจร้ายกับแมวจัง เออ ช่างมันเถอะ นักกระบี่เจอรี่ นักกระบี่เจอรี่ผู้มาจากฝรั่งเศส เป็นอาจารย์กระบี่ยอดฝีมือเขาโจมตี อยู่ชักหน้าบ่อยๆส่งให้หนูน้อยให้ความนับถือ เฮ้ย แย่งบทพูดเหรออยากอ่านบ้างเนี่ยนะ ก็ได้ก็ได้นักกระบี่ทัฟฟี่ เย้ ผมได้เป็นกระบี่แล้ว ก็แค่ตอนหนึ่ง <laughs> นักกระบี่ทัฟฟี่ถึงแม้ว่าจะมีหาเรื่องแต่ว่าเมื่อเรียนฟันดาบแล้วเขาจะขยันในการฝึกซ้อมเรียนรู้เทคนิคการปกป้องผู้คนคาวบอยเจอรี่คาวบอยเจอรี่มีพรสวรรค์ในด้านดนตรีด้านเสียงร้องเพลงตัวเขาที่รักอิสระนี้จะชอบอยู่กับความสงบกับชีวิตบนทุ่งหญ้า ว้า ว ปีศาจเจอรี่ ปีศาจเจอรี่ ผู้ที่มาจากสถานที่อันลึกลับครอบครองพลังที่ไม่ธรรมดา ว้าว ปีศาจทัฟฟี่ เย้ครับผม ปีศาจทัฟฟี่ตัวน้อยที่น่าหลงใหลและอันตราย ปีศาจทัฟฟี่ออกมาเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อช่วยเหลือราชาเจอรี่ ที่เมืองของเล่น ก่อกวนเหล่าแมวเหมียว กลุ่มชั่วร้ายที่เมืองของเล่นจนมึนงงไปกันหมด และช่วยเหลือชาวบ้านแห่งเมืองของเล่นไว้ได้สำเร็จ ว้าว เจอรี่ นายเก่งจริงๆ ขอบคุณฮะ อุ้ยไม่ใช่สิ คุณเรียกเขาว่าเจอรี่ไงคุณปู่ เออ ลืม ซิดนีย์ เอาล่ะซิดนีย์เธอมานี่หน่อยสิ อะไรเหรอ นี่ไงตัวของเธอ ว้าว ซิดนีย์เป็นเด็กสาวที่น่ารักและอ่อนโยน เธอชอบทุกสิ่งที่สวยงาม ใช่แล้วล่ะ ฉันชอบทุกสิ่งที่สวยงาม เทวดาเจอรี่ เทวดาที่มีจิตใจเมตตา มักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ทอมเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ฮะ ลุงตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายไอตัวที่พูดอยู่มาตายแล้วไง ก็ลุงมีปีกอะ เฮ้ย ไอ้หนูโง่ เทวดาทัฟฟี่ ผู้ศึกชิงบัลลังก์ทัฟฟี่แปลงร่างเป็นเทวดาทัฟฟี่ ใช้ความเมตตาของเขาทำให้ทอมซาบซึ้งและช่วยเหลือราชาเจอรี่ได้สำเร็จ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ไอ้น้องนี่ นักมายากล มายากล คุณมาดูนี่สิ นักมายากลเป็นหนึ่งในลูกพี่ลูกน้าของเจอรี่ เขามีชาติกำเนิดที่สูงจาก บุคลิกสง่างาม เป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริง และเขายังมีพลังเวทที่แข็งแกร่ง สามารถจัดการกับแมวได้อย่างหมู่หมัด ปะทะกับพี่ใหญ่ไหมล่ะ เฮ้ย แมว ลุงเพชร สวัสดีครับลุง ไม่หลานน้อย ลุงเพชร สวมหมวกยีนสีดำ ใส่รองเท้าบูทหนังทรงสูงเงาวับ ย่ำเท้าเข้าจังหวะกับดนตรีที่ม่นยำ มือถือกีตาร์ไม้กุหลาบ เต้นรำ ร้องเพลง วิ่งไปมาบนเวทีของเขา ทำให้คนหวนคิดถึงความโรแมนติกและอิสระในสไตล์ตะวันตก ว้าวลุงเก่งจัง แน่นอนอยู่แล้วไอ้หลานน้อย หนูนาโปลีหนูนาโปลีมาจากอิตาลีเขาเป็นหนูตัวเล็กๆที่ชอบกินอาหารอิตาลีหลากหลายชนิด อาศัยอยู่บนถนนที่มีความครึกครื้นชอบช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและผู้ที่อ่อนแอ เขาเป็นเพื่อนที่ดีของทอมและเจอรี่ นักสืบทัฟฟี่ นักสืบทัฟฟี่ผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ปัญหาที่ยากจาก เรื่องและการคำนวณข้อมูล ในการสืบที่ ในการสืบเรื่องราวประจำวัน มานี่เลยอ่านก็มั่ว ขอโทษครับ ถือได้ว่าเขาเป็นผู้ที่ช่วยที่ดีที่สุดของนักสืบเจอรี่เลยทีเดียว ว้าวผมช่วยคุณเหรอ ก็แค่ตอนนะลูกเอ้ย นักกระบี่ลิลลี่ ลิลลี่ นักกระบี่สาวอันดับหนึ่งที่มาจากฝรั่งเศส เดี๋ยวนะคุณแย่งซีนกระบี่เจอรี่ อ้าว ให้ตายสิคนมาแย่งซีนกระบี่เจอรี่ไม่ได้ ขอโทษนะหนูน้อย กวนท่ากระบี่ของเธอนั้น แสดงให้เห็นถึงความถ่อมตน มีพลังงดงามและสง่างาม เธอเป็น บุคคลที่พวกผู้ร้ายต่างเกรงกลัวเป็นที่สุด อะไรนะแย่งซีนนักกระบี่เจอรี่หมดเลย โอ้ยทัฟฟี่หุบปาก โรบินฮูดทัฟฟี่ โรบินฮูดทัฟฟี่จอมโจรผู้มาจากอังกฤษ เขามีความว่องไวและมีความชำนาญในการซ่อนกายในพุ่มหญ้าเป็นสุดยอดผู้ช่วยของโรบินฮูดเจอรี่ เย้ ผมได้เป็นผู้ช่วยอีกแล้ว เฮ้ย แมรี่ ไงจ้าหนุ่มหญิงสาวสูงศักดิ์ผู้มีชาติตระกูลจากความ สวมมงกุฎที่รับไว้บนศีรษะ ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นคือเจ้าหญิง เธอมีหลักการและวิธีรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในแบบของเธอเอง ว้าว มอสเซล เอ๊ะพี่มอสเซลมาแล้ว เย้เย้เย้โอ้ยเจอรี่หุบปาก โอ้ยไม่ใช่ฉันไม่เกี่ยวนี่หว่า ใครพูดวะ กูนี่แหละพูดทอมเองว้ายไอแมวเหี้ย ไงเด็กๆ สวัสดีครับพี่มาเซล ชุดสีเหลืองลายดำ สวมหมวกสีเขียว หน้าตาคล้ายๆเจอรี่ เขาคือพี่ใหญ่ของเจอรี่ ผู้มีความแข็งแกร่งและกล้าหาญเป็นอย่างมาก เป็นคู่ปรับ ตัวฉกาจของบรรดาแมวเหมียวทั้งหลาย ว้าว ทอม นั่นแหละตัวฉัน ว้าว ทอม ชายผู้มากความสามารถจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ได้ สร้างปีกสลับบินได้ ทั้งยังเล่นดนตรีและเต้นรำได้ยอดเยี่ยมสรุปเขาเก่งทุกอย่าง เสียแต่จับอยู่ไม่ได้เรื่อง <laughs> ไอ้แมวนี่มันจับหนูไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวมันจะโดนกระทะกูขอโทษครับ บุช พี่ใหญ่แห่งแมวพเนจรจัดล้ำยุค แมวดำบุชแห่งหัวถนน มักจะชอบแย่งชิงแมวไฮโซเทเลอร์กาโรกับทอมเสมอท้ายสุดได้รับชัยชนะเพราะกลายเป็นมหาเศรษฐี ยังโอกาสอยู่เลย เอาน่าเพื่อน ฉันได้เธอมาแต่นายก็ยังมีเจอรี่นะ ฮะ นี่นายลืมฉันไปแล้วเหรอทอม ฉันดูแลนายมาโดยตลอดนะ และตอนที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ ตอนที่พวกเราโดนรถไฟชนกันทั้งสองคน เอาละเข้าเรื่อง เฮ้ย ท็อฟฟี่ สมาชิกแห่งแมวพเนจรลับยุค ท็อฟฟี่เป็นแมวเหมียวสีเทาตัวน้อยน่ารัก ชอบเล่นกับ ชอบเป็นเพื่อนกับหนู สติปัญญาฉลาดหลักแหลมมักจะประดิษฐ์สิ่งของที่ใครก็คาดไม่ถึง ท็อฟฟี่ผมรักคุณเหมือนกัน โอ้ยน่ารักเหมือนกันเลย ไลนิ่ง จะไม่อ่านตรงนี้ละปวดคอ เอาทำไมอ่ะ ขอโทษ ไลนิ่งเป็นแมวสีส้ม ชอบแย่งชิงความรัก จากเจ้าของ สาวกับทอมอยู่เสมอ ทอมเลย แต่ยังไงนายก็แพ้ฉัน ให้ตายสิแมวนี่ คาวบอยทอม คาวบอยทอมเป็นคนที่มีฝีมือ แต่ไม่ชอบโอ้อวดนักถนัดเชือกคล้องวัว ตัวเขาต้องอิสระ นี้จะชอบอยู่กับวัว ชัดเจนเลยเหมือนคาวบอยเจอรี่ เออ จูโดกาโรมาแล้ว จูโดกาโรมีรูปร่างโฉมงาม จนน่าตกตะลึง เป็นคุณหนูชื่อดังที่สุดใน Upper East Side ผู้ที่ตามจีบเธอนั้น มีมากจนต่อคิวตั้งแต่นิวยอร์กยาวไปปารีสเลยทีเดียว ให้ตายสิ ผู้คุ้มกันทอมเฮ้ยไอ้นี่มาไงวะ เว้ย คุ้มกันทอม ทอมจะคุ้มกันภายในพระราชวัง พระราชวังตลอดเวลา และรับหน้าที่คุ้มกันความปลอดภัยของพระราชา มึงก็ไม่ได้คุ้มกันละ อ้าวทำไมอะ ก็ปกติแล้วกูเห็นไอ้เจอรี่ทุกๆตอนไอ้โรบินฮูดเจอรี่อะไร กูเห็นทุกตอนคือ ทุกครั้งที่กูไปไล่จับไอ้เจอรี่ที่ปราสาทหิมะไอ้เชี่ยเจอรี่มันจะไปปลุกพระราชา แล้วมันก็จะทำให้ทุกคนตายห่ากันหมด นั่นเลยกูไม่เห็นมึงด้วย กูรู้เลยทำไมกูไม่เห็นมึง เพราะว่ามึงมันไม่มีประโยชน์ มึงไปว่าเขาได้ไงไอ้แมวเปรต ชุด น้องๆอย่าทะเลาะกันเลยนะ เออสุดที่รักผมโดนแกล้ง ทอม นายห้ามมาโกหกเด็ดขาดนะ ไอ้เมียตอแหลมึงว่าไงนะเจอรี่ เฮ้ยไอ้เมียตอแหลจุดเป็นหญิงในแฟนสาวของทอม เธอมีรูปร่างที่บอบบางและหน้าตาที่สวยงาม เนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูมาดีทำให้เธอมีนิสัยอ่อนโยนน่ารักได้รับความนิยมชมชอบจากทั้งหนูและแมว มึงแน่ใจเหรอ ตอนไปเล่นในเกม มึงยังตบชาวบ้าน มึงยังตบหนูอยู่เลยอีห่าแล้วมึงก็กรี๊ดเสียงดังด้วยนะ กูต้องลากพี่ใหญ่มาให้มึงตบไหมล่ะ โอ้โอ ขอโทษนะ นั่นมันเป็นแค่การแสดงอะ การแสดงหรือคนเล่น โอเคไม่ต้องพูดไป เมเตอร์ เมเตอร์เป็นแมวจรจัด หางเขาเคยได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับแมวจรจัดครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขากล้าหาญมากไม่คิดว่าจะยอมแพ้ ต่อศัตรูเลย แต่กูเกือบฆ่ามึงแล้วนะ ตอนมึงฟันหางกูอะ มึงจะไปฟันหางแมวกันเองทำไม ก็กูแมวบ้านแมวจรจัด เออ จริง คาร่า คาร่าคือแมวสาวคาวบอยที่สวยงามที่สุดในโซนตะวันตก เธอมีใบหน้าที่น่ารักและรูปร่างที่บอบบางดึงดูดสายตาผู้คนมานับไม่ถ้วน การแข่งขันจัดอันดับจะเปิดในอีก 15 นาที ไอ้ทัฟฟี่มึงมาทำไมเนี่ย ขอโทษครับ นักกระบี่ทอม และนี่ก็คือตัวละครที่ฮิตมาก ทอม ฮะ กูว่ามึงเป็นได้หลายอาชีพเลยแหละ ทั้งคาวบอย ทั้งนักกระบี่เอ่ย ทั้งผู้คุ้มกันทอมเอ่ย มึงจะเป็นอะไรได้อีกนอกจากแมวบ้าน ทัฟฟี่มึงจะมาทำไมเนี่ย ไอ้หนูเวรนี่ นักกระบี่ทอมปรมาจารย์ด้านเพลงกระบี่ที่มีความสามารถเหนือกว่าใครและยังเป็นไอดอลประจำในหญิงสาวที่ฝรั่งเศส ฮะ หรือว่า ไอ้ทอมมึงห้ามมีชู้เด็ดขาดนะไอ้เวร ดี เคท เธอคือหญิงสาวในเมืองใหญ่ผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถและสุขุม เป็นตัวแทนของความลงตัวระหว่างสติปัญญาและความงามเธอเป็นเหมือนดั่งภูมิทัศน์ที่สวยงามประจำโรงเรียน และยังเป็นครูผู้มีความสามารถในสายตาเรียนอีกด้วย ผู้มีเสน่ห์หรือผู้มาหลงรักมากมาย โทษทีนะจ๊ะฉันมีแฟนแล้ว อกหัก แฟนฉันก็คือทอมไง ไอ้ทอมมึงมีชู้มาหลายครั้งแล้วนะ